หารือกัน อย่างต่อเนื่องคือทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอ ก็ได้เข้ามาพบปะพูดคุยกับทางกลุ่มนะครับคือทางน้องโจ้ ที่เขาเข้ามาดูแลอยู่นะครับแล้วก็เป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อน งานของกลุ่ม ให้เป็นไปด้วยดีนะครับในส่วนของในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับก็ได้เข้ามาดูในเรื่องของการเตรียมการต่างๆนะครับว่าในรูปแบบที่เราจะนำเสนอเพื่อให้คณะกรรมการได้สอบถามได้ติดตาม เราจะใช้รูปแบบไหนแล้วก็ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องของการปฏิบัติตามแต่ละกิจกรรมนะครับเพื่อให้ดำเนินไปสู่ผลลัพธ์สุดท้ายของกลุ่ม ให้มันเกิดเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ ทางน้องที่เป็นฝ่ายการเงินนะครับก็จะเป็นคนที่อธิบายนำเรียน ให้กับคณะกรรมการต่างๆเพื่อที่จะได้รับทราบนะครับว่าในแต่ละครั้งที่เราจะมีการฝึกอบรมเราจะทำกิจกรรมอะไร ซึ่งทางประธานอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ นะครับก็คืออาจจะเป็นแค่ คล้ายๆว่า ให้ทางฝ่ายการเงินเป็นคนดำเนินการนะครับตรงจุดนี้นะครับที่ทางกลุ่มช่วยกันขับเคลื่อนขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็คงจะมีเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เนาะผมว่าตอนนี้มันข้าวเนี่ยมันขั้นตอนในการผลิตการเก็บเกี่ยวมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เงินบางส่วนเข้ากระเป๋าไปแล้วเนาะของเกษตรกร แต่บางคนเนี่ยยังเหลือไว้สำหรับ การที่จะเอาไป แปรรูป สีจำหน่ายอย่างเงี้ยเนาะยังมีไหมมีเท่าไหร่ อย่างเงี้ยตัวข้อมูล ตัวตอนที่หลังจากนี้ไปแล้ว final line เนี่ยมันต้องเก็บข้อมูลตัวนี้แล้ว baseline เนี่ยรู้แล้วว่าเดิมเนี่ยมันปลูกเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยตามเงื่อนไขเราบอกว่า10 ราย เราได้กี่รายนะครับ ที่มาทำ12ไหม คณะกรรมการเนี่ยปลูกกันทุกหมดป่ะ12 รายเนาะมันก็เกิน10 รายที่เราตั้งแล้วเนาะ เนื้อที่ ได้กี่ไร่
มันน้อยลง อยากให้เอาประเด็นนี้มาคุยกันในเวทีมากกว่าราคาข้าวที่มันสูง นะคะเรื่องของสุขภาพถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยถึงเราจะ รวยตังค์นะ จากการขายข้าวแต่ถ้าสุขภาพเราไม่ดี อะไรก็ไม่ได้มีความหมายนะคะ ท่านประธาน อันนี้คราวนี้ อะไรอะที่จะทำให้สุขภาพเราดีคือการกินเนี่ยอาหารทั้งหลายโรคหลายๆโรค 80% มาจากการกิน ซึ่งพวกเราคนไทยเนี่ยเรากินข้าวทุกวันเลยวันละ3 มื้อ ถ้าเรารับสารเคมีจากข้าวจากที่มากับข้าวเนี่ย เนาะเราก็จะ เพิ่มโรคให้กับตัวเองจุดนี้ฝากไว้อยากให้คิดถึงสุขภาพมากกว่าราคาข้าวที่มันจะสูงขึ้น นะคะ
แต่ถ้ามันไปทั้งคู่ได้
ถ้า
โอเค
คราวนี้ ประเด็นต่อว่า ในช่วงนี้เราเป็นช่วงแรกที่เราทำแต่เท่าที่ไปสัมผัสมาหลายๆที่ที่ทำนาอินทรีย์ ข้าวอินทรีย์เราอะ เราจะไปขายข้าวเข้าโรงสีไปรวมกับข้าวพวกนั้นมันก็ไม่ได้มีค่าที่เป็นคุณค่าในตัวมันเพราะมันไปรวมกับเขาแล้วมันก็เป็นเคมีเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมติว่า เราทำของเราไม่เยอะนะ แต่เรามาค่อยๆกินเราเองเอาสุขภาพเราอันดับหนึ่งในตัวเราในครอบครัวเราในชุมชนเราเล็กๆเนี่ย ให้มันเข้มแข็งในเรื่องของสุขภาพเนาะเราจะถือไม้ทำไม ในเรื่องของสุขภาพนะในชุมชนเราเข้มแข็งแข็งแรงขึ้น นะ แล้วคราวนี้เรื่องสุขภาพหนึ่ง แล้วมันมีกระแสเนาะกระแสในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคไม่ติดต่อไม่มีเชื้อ มันมากขึ้นมากขึ้นจากการบริโภคเนาะ แต่เราจะช่วยเหลือตัวเองเราจะ ช่วยเหลือชุมชนเราโดยการไม่รับสารพิษวันละ3 มื้อเข้าสู่ร่างกายเรา นะคะ นะ แล้วกระแสเนี่ยมันจะแรงขึ้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองคนหันมาถามหาเนี่ยท่านอาจารย์ดาบไปเข้าสู่เวทีระดับจังหวัดผู้ว่าอะไรหัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายเนาะ พอเอาข้าวเราไปเป็นตัวอย่างให้เขาดูเขาถามถึงว่าจะซื้อที่ไหน จะหาซื้อได้ที่ไหนแล้วมีด้วยเหรอที่จันเนี่ยมีด้วยเหรอพื้นที่ปลูกข้าวข้าวที่ไม่ใช้สารเคมี อันนี้คือคำถามจากบอร์ดใหญ่ระดับจังหวัดที่ถามถึงคือคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้นะคะ คือน้ำลายก่อน คือคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่รู้เลย ว่า เราปลูกข้าวแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีเนื่องจากพวกเราอ่ะปลูกกันเองแล้วก็ มาคิดท้อถอยอยู่ในกลุ่มเราเล็กๆนะคะมันท้อใจมันไม่ได้ราคา ไม่ใช่แล้วนะคะเพราะจริงๆเรามีเครือข่ายที่จะเติมกำลังใจกันลุงการมีตลาดหลายที่ตอนนี้รู้มาว่าลุงการเนี่ยข้าวจะไม่พอขายปีนี้นะไปคุยกันนะคะท่านประธานคุยกันกับเครือข่ายเราถ้ามีข้าวอินทรีย์เราเยอะๆตอนนี้ยังมีอยู่ไหม กรรมการ
เขาลงสีหมดแล้ว
ข้าวยังมีอยู่ไหมข้าวอินทรีย์ที่ปลูกไม่ใช้สารเคมียังมีอยู่ไหมคะ
ไว้เท่าไหร่มีเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ตอนนี้มี
ไว้เท่าไหร่คือถ้าข้อมูลเราชัดเมื่อไหร่เนี่ยท่านนายกเขาพร้อมที่จะ คือเขาพร้อมที่จะช่วยอ่ะแต่เราก็ต้องชัดก่อน เพราะว่าถ้าเราแบบยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเนี่ยท่านนายกก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือได้ คือตรงเวทีเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายเนี่ยค่ะก็มันถือว่ามันไปได้สวยแล้วเพราะว่าวันนี้เรามีท่านนายกมาแล้วอีกอย่างหนึ่ง คือที่นี่ง่ายมากเลยแต่มันเป็นสิ่งที่ที่อื่นไม่มีแล้ว ที่อื่นก็พยายามที่จะมีก็คือว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีโฮมสเตย์มีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนซึ่งตลาดไม่ต้องกลัว ที่อื่นเขาพยายามที่จะต้องทำแบบนี้เพื่อให้มันมีคนมาเที่ยวแล้วเราจะขายของเราเพราะว่าเราต้องการให้ตลาดมาหาเราไม่ใช่ว่าเราวิ่งไปหาตลาด คือตอนนี้ทุกคนวิ่งมาที่ นี่เพื่อที่จะมาดูมาเที่ยวมาดูของดีที่นี่ แต่ขาดแค่วัตถุดิบที่เราจะโชว์เราจะขายแล้วเราจะขาย story มันเราไม่ขายแค่ว่า ข้าวแบบไม่มี คือ เคมีอย่างเงี้ยคือเราต้องการที่จะขาย story ขายอินทรีย์ของเราแล้วก็ขาย อะไรอะที่ผู้การชอบบอกไผ่ว่า พูดถึงพันธุ์ข้าวเนาะ ถ้าเราทำได้ตรงนี้ค่ะไผ่ว่าโอ้โหมันเป็นแบบ รายได้อะรายได้ที่มันจะเข้ามาให้กับชุมชนนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องตลาดเลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาคุยกันเรื่องการวางแผนที่เราจะเก็บข้าวแล้ว ข้าวเราเนี่ยก็อาจจะต้องผ่านกระบวนการรับรองมาตรฐานให้คนที่เขามาเนี่ยเขายอมรับว่าข้าวเราเป็นอินทรีย์จริงซึ่งกระบวนการรับรองมาตรฐานนี่เดี๋ยวเราก็จะมีทางอาจารย์สุวิชาซึ่ง เขาเป็นประธานในส่วนของ การรับรองมาตรฐานเนาะเดี๋ยวเขาอาจจะให้คำปรึกษากับทางเลขาอะไรนี้อีกทีนึงก็จะเป็นกระบวนการ แต่ ที่ อย่างที่หมอไพรัตน์พูดอะเนาะก็เหลือตอนนี้มันก็เหลือแค่การที่เราจะมาเขียนมาสรุปอันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่การที่คุยกันอย่างที่ไผ่บอกอะ มันไม่ใช่ว่าสสสเก่งที่จะสสจะมาทำให้ เขาเก็บข้าวขายได้แต่มันขึ้นอยู่กับชุมชนเขาต้องมีการคุยแค่คุยนิดเดียววันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยคุยนิดเดียวท่านนายกเห็นละ ท่านนายกพร้อมที่จะเข้ามาดูอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าถ้าเราไม่ได้คุยเราไม่ได้คุยปัญหาหรือว่าเราไม่ได้คุยว่าเอ้ยตอนนี้เรามีอุปสรรคเรื่องการเก็บการอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ไม่มีใครเขารู้ถึงปัญหาเราแต่ถ้าเราพูดปุ๊บมีคนรู้เราก็อยากจะมาช่วยทันที อย่างเงี้ยค่ะ
บ่อยพอสมควรผ่านเส้นนี้ไป ไม่ว่าจะไปกินปูดูเหยี่ยวเที่ยวบางคันหรือแวะ ชมชิม กาแฟแถวหนองชิมแถวก่อเกิดอย่างต่อเนื่อง เมื่อเช้าก็วนหาที่กินกาแฟ สุดท้ายผมมองเห็นว่าการเชื่อมโยงเนี่ยเรามองเห็นข้าวเป็นหลัก ผักเป็นยา ปลาเนี่ยเป็นอาหารเสริมปูนี่ก็อย่าไปดูเฉยๆก็กินได้ก็ดีเหมือนกันถ้ามันมีนะ เพราะนั้น ผมมองว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ข้าวที่มีอยู่ในเขตพื้นที่จันทบุรีของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ขาย ไม่ได้แจกนะ มีคนมาจองก่อนที่จะออกไปขายนอกพื้นที่ด้วยซ้ำไปเพราะนั้นพื้นที่ท่องเที่ยวบ้านพักโฮมสเตย์ต่างๆพื้นที่อื่น ในจันทบุรีในเขต อื่นที่ไม่ได้สัมผัสกับของเราอย่างเงี้ย เพิ่งจะรู้ว่าข้าวเนี่ยเรามันอร่อยมากเป็นพื้นที่ที่ทำข้าวที่หอมและอร่อย นะครับแล้วอาหารปลอดภัยเหล่านี้ที่เรา รวมกลุ่มและสร้างเครือข่ายมันเป็นระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เชื่อมโยงเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการบอกเล่าเรื่องราวสิ่งดีๆอาหารที่มาที่นี่ทั้งปูผักปลาอาหารปลอดภัยครบวงจรเพราะนั้นความฝันเหล่านี้คนสอยดาวอาจจะ ฝันไม่ไกลมาก แต่ต้องไปให้ได้กินข้าวอินทรีย์ที่ นายก ฝากท่านนายกเพิ่งจะมาอยู่ประมาณสัก2 เดือนเนาะ แต่ว่าอาจจะประสบการณ์มองเห็นพื้นที่มีวิสัยทัศน์ก็ฝากนะครับว่าเราอาจจะฝันไปด้วยกันแล้วก็ขอขอบคุณที่ ขอบคุณการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเรื่องของข้าวแล้วก็ลงไปพายเรือดูในแปลงนาแล้วครับผมสอยดาวครับผมบุญประกอบครับ